บังเกอร์
บังเกอร์บังเกอร์
มันเล่นโดนกูมาให้เล่นโดน
ใครปิดใครปิดตัวเมนเมนยังหรอเฮ้ยจะรู้สึกว่าเมนไหลนั่นไงเมนไหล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 ลงแล้ว
เมนไหลเมนไหลมาแล้ว
อยู่เออยู่เออยู่เอ
ถ้ามึงวอลแบงมาใส่ใช่นะ
อยู่ขวาของขวาของแบนดิตซ้ายของ
ผมเล่นฟิลเตอร์ให้
โอ้โหกูหันไปดู
โอ้ย
อุ้ย
แล้วดูมัน
เดี๋ยว มึงเบงอย่างนี้เลยเหรอยิงรอเลยเหรอ
แฮกไอ้เหี้ยเนี่ย
ตาย
เออ
ตาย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 ใจเย็นตัวเมนหนึ่งตัวเมนหนึ่งย้ำตัวเมนหนึ่ง
บังเกอร์บังเกอร์
เมนเมนอีกหนึ่ง
เมนหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
บังเกอร์ดิบังเกอร์
เปิดตัวบังเกอร์
บังเกอร์หมดใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยโดนแบนละไอ้นี่โดนแบนละ
เรียบร้อย
นี่โดนละเข้ารูโรเทต
สวยไอ้หน้าหีสมควรคุย
โอ้โหแม่งแฮกวัตต์
เฮียแฮก
ไม่น่าเลยต้องให้
A bomb has been located by Op
พี่พี่รถรถวิ่งวิ่งเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
พี่โดนสปอตเหรอ
ยังอยู่ยังอยู่ตัวสุดท้ายอยู่นี่เหมือนกัน
รอดรอดที่ไหนรอด
Op four eliminated. Mission successful.
อะไรอะเลียงอะไรอะ
ตรงนี้พี่โป้ตรง mark ตรง mark ตรง mark หนึ่งพี่ mark หนึ่งใช่ว่าอยู่ป่ะมีมีมีพี่อยู่โต๊ะอยู่โต๊ะอยู่โต๊ะพี่โต๊ะเครื่องแป้ง
โคเซ็ตอยู่ในโคเซ็ตอยู่ในโคเซ็ตปะ
ตายพี่
ในโคเซ็ตสวย
ตัวให้พี่
เขา
ไอ้เหี้ยติดอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหกูมันติดอะไรก็ไม่รู้
ผมโดนแป๊บนึง
อยู่หน้าบอกสวัสดีครับปีโป้อยู่ในบาร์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 ตัวหนึ่งเตอร์
นี่ก็ตาย
ในที่ตัวนึง
หลังบาร์ตาย
ตาย
สวยครับ
Op four eliminated.
โอ้นิดเดียว
โอ้โห
เป็นเฮา
เป็นเอาเป็นเอาเป็นเอา
ปิดเข้ามาปิดตาย
ตายเป็นเฮาตัวนึงนะมันเจาะอยู่ข้างบนไว้เอสป่ะน่าจะเอสนี่มันเอสใช้เจาะข้างบน
ไม่มี
ไม่มี
fifteen seconds left. Time expires.
Op four eliminated. Mission successful.
ไอ้ลูซี่เขาโหดว่ะเอาว่ะสปอยไปเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
ตามไป
อ๋ออามารูมาแล้วชั้นสองชั้นหนึ่งก็เข้าแล้วด้วย
อามารูมีตัวเดียวป่ะครับ
มีอามารูลงบันไดชั้นสองมาแล้วก็มีตัวเปิดหน้าต่างใหญ่มา
โอ้โหผมยิงอามารูไม่โดนเข้าไปโดนเย็ด
A bomb has been located by Op four.
ไปวนมานะเฮ้ยเข้าเข้านี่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 ปอดล่าสุดระวังหลังระวังหลังไอ้ตู้โค้กอะพอมันเข้าซ้ายมาเลยไฟตู้โค้กเคาะอยู่น่ะ
Op four, last operator standing.
เอาว่ะ
Op four eliminated. Mission successful.
โอ้โห
เป็นไงยิงหีทวิตด้วย
ดอกอ๋ออยู่ตรงนี้
โอ้ยเหี้ยครับ
เน็ตนะนี่ไง
ไม่โดนว่ะ
He's on the don't pick it, don't pick it.
เวลาตายเวลาเด่นเวลาเด่น
ได้เหลืองจะลง
ไหนอะพี่
เมย์
เจ็บตัวเจ็บตัวมีคนเจ็บอยู่ตรงยิมอ่ะ
เหลืองแฟดเหลืองแฟด
กูดักห้องน้ำอยู่กูเล่นห้องน้ำอยู่มันลงเมนกูยิงได้จะลงบิดจะลงเมนบิดจะลงเมนช่วยล็อกอยู่เดี๋ยวเราสองคนนี่ว่ามีด้วยดิมันมันมันยิงสโมกมา
กูยิงมึงกูยิงโดนมึง
เดือตาย
ไม่ได้เหลืองไม่ได้เหลืองไม่ได้เหลือง
ตายกูหลบอยู่ในกูนอนหลบอยู่ในสโมกอยู่
ปีชิดกูโอ้โหดันกูมา
ตาย
ได้เหลืองตาย
มีเทนเทนเทนพี่
ตาย
พี่นอนอยู่หน้าผมอยู่หน้าผมอยู่เทนอยู่เทน
เทน
ล่าสุดมันยิงอยู่ชั้นข้างบน
อันนั้นขึ้นไปแล้ว
ขึ้นเมนขึ้นเมนลงเมนปะลงเมนลงเมนพี่
ลงมาในเมนลงมาในเมน
Down to fifteen seconds.
Ten seconds to go.
พีไฟนะพีไฟสามสองหนึ่งสวย
โอ้โห
มันอยู่ไหนพี่ไม่บอก
ไม่ไหลที่อ่ะ
โอลิ
เทนมึงเห็นโยนยิงกันตรงไหนก็
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ไอ้ที่เทนอยู่
เฮ้ยกูจะพูดทำเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวไม่พูดอะไรเลยไปไหนเออสวย
Op four eliminated.
เหี้ยตอนตอนพี่พี่มาเป็นพิราบเลย
Fifteen seconds. Ten seconds left. One op four remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Jaeger behind one four.
ระวังแคปพี่เดือดจัด
He goes late.
Four last stop standing.
Last one in last in at half wall. He's late.
โอ้โหสวยพี่น็อต
Op four eliminated.
เกินพี่จำได้ไงวะแบบเนี้ยจังหวะอย่างเงี้ย
I am out of drone.
โอ้เป้าไม่ตรงไอ้รู rotate พี่ตรง rotate ตอนชั้นกลางพี่
One with the bomb, one with the bomb.
One op four remaining.
ครับพี่น็อต
Dirt dirt dirt
สวยครับพี่น็อต
Op four eliminated.
เอาเอ็ดทิ้ง
ทำไรกิฟ
ना प्राण छा प्राण बनना है तो बाप बन थोड़ा शराब बन।
Down to one friendly.
You told me his phone.
ครับไอ้ล่าสุดที่เพื่อนโดนอ่ะพี่ มันนอนอยู่ในห้องนั้นเนี่ย ห้องห้องเก็บของอ่ะเขาเรียกห้องอะไรนะ ห้องเล็กอ่ะ
Fifteen seconds remaining.
He's inside vault. Uh,
Ten seconds remaining.
He's both half H P.
Five seconds remaining. Op four last stop.
Standing.
Holy shit, that fucking
Op four eliminated. Friendly mission successful.
เหี้ยเกินเหี้ยนั่นมันกากเกิน
ไปเน็ตสวยพุท
โอ้ nice
มีคนขึ้นเมนไปพี่น็อต
นี่ไงอยู่อยู่ เอ วี อยู่ เอ วี อยู่ เอ วี อยู่หน้า เอ วี เลย
มันอยู่ใต้ตี
ตาย
ไนตี้มีตัวไนตี้มีตัวพี่น็อต
มีตัวพี่น็อตมีตัวมีตัว
ใต้ตีนแอนแอนอยู่ชั้นหนึ่ง
โอ้ nice พี่น็อต
เฮ้ยบันไดบูขึ้นมาแล้ว
อ๋อใต้ตีเจ็บแล้วแอดเจ็บแล้ว
บันไดบู
ตาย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 แล้วพี่น็อตเจ็บแล้วมันเจ็บจังเลย
พี่ขึ้นบันไดบูไปแล้ว
One friendly remaining.
ไม่น่าพีไฟเลยเฮีย
Op four located the bomb. Protect
โอ้ nice พี่น็อต
Op four
ได้แล้วอ่ะ
อู้อู้อุ้ยอย่ามารูมาตายเทรดเทรดเทรดฮิว
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปชุบ
ระวังหน้าต่างระวังหน้าต่างระวังหน้าต่าง